ใส่บีบส้มมะนาวลงไป ก็บอกว่าลดไขมัน มาค่ะกินกาแฟคลิปนี้พี่กันก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของพี่กันนะคะ ความเวลาเดียวกัน แล้วเราจะโตไปด้วยกันค่ะ อะไรนะ ไขมันอะไรประมาณนี้นะคะกินกาแฟลดไขมันนะใส่ส้ม กินกาแฟดำกินกาแฟดำ ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบหนักก็จะประมาณ52 53นะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำหนักของพี่การลดยังเหลือ48 49กิโลนะคะน้ำตาลนะคะบางคนนะคะแต่ของพี่การถ้าไม่ใส่น้ำตาลพี่การกินไม่ได้นะคะต้องใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่ามันจะมีประโยชน์นะคะเพื่อน เวลาเดียวกัน แล้วเราจะโตไปด้วยกันค่ะ ดูโคด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะบ๊ายบาย คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบน้ำหนักมันลดไปเองนะคะเพื่อนๆ น้ำหนักแต่ลดไปเองก็จะประมาณ52 53นะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำหนักของพี่การลดยังเหลือ48 49กิโลนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่กับกาแฟนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่กับกาแฟนะคะ ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบ อะไรนะ ไขมันอะไรประมาณนี้นะคะกินกาแฟลดไขมันนะใส่ส้ม กินกาแฟดำกินกาแฟดำ ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบ ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบ ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบใส่กาแฟแล้วก็น้ำ แล้วก็ไม่ใส่เขาไม่ใส่นะ มาค่ะกินกาแฟคลิปนี้พี่กันก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของพี่กันนะคะ ฝาก กินกาแฟดีกว่านะคะเช้านี้กินกาแฟค่ะ ปกติอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่กันไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่เราก็กินปกติของเรานะคะ แต่พี่กันไม่ได้อ้วนนะคะแต่พี่กันบางคนก็ใส่บีบส้ม มะนาวนะคะใส่ บีบส้มมะนาวลงไปนะคะ ก็บอกว่า กินกาแฟดำ <coughs> พี่กัน สูง160น้ำใส่กาแฟแล้วก็น้ำ แล้วก็ไม่ใส่เขาไม่ใส่นั่น บอกมัน เขาเรียกอะไรมันลดเองนะคะมัน พี่กันไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักมันน้ำโคด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะบ๊ายบาย คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเองค่ะ บอกมัน เขาเรียกอะไรมัน ลดเองนะคะมัน พี่กันไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักมัน บอกมัน เขาเรียกอะไรมัน ลดเองนะคะมัน พี่กันไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักมัน บอกมัน เขาเรียกอะไรมัน ลดเองนะคะมัน พี่กันไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักมันบางคนก็ใส่บีบส้ม มะนาวนะคะใส่ บีบส้มมะนาวลงไปนะคะ ก็บอกว่า กินกาแฟดำใส่บีบส้มมะนาวลงไป ก็บอกว่าลดไขมัน ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบใส่ อร่อยอร่อยค่ะ มีกับกาแฟนะคะ อันอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่กันไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่เราก็กินปกติของเรานะคะ แต่พี่กันไม่ได้อ้วนนะคะแต่พี่กัน <coughs> พี่กัน สูง160น้ำ <coughs> ก็กาแฟดำก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีกาแฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนกาแฟ เขาก็แบบใส่กาแฟแล้วก็น้ำ แล้วก็ไม่ใส่เขาไม่ใส่บีบส้มมะนาวลงไปมันจะดีต่อสุขภาพอะไรประมาณนั้นนะเขาพูดอย่างนี้นะคะพี่กันก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ ก็บอกว่าบางคนก็แบบลดกินแล้วพี่กันไม่ค่อยกินกาแฟเท่าไหร่นะคะเพื่อนมาช่วงนี้กินกาแฟนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่ากินกาแฟดำมันมีประโยชน์นะคะ ก็ กินกาแฟดีกว่านะคะเช้านี้กินกาแฟค่ะ ปกติดูโคด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะบ๊ายบาย คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ใน บอกมัน เขาเรียกอะไรมันลดเองนะคะมัน พี่กันไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักมันน้ำหนักลดเยอะเมื่อก่อนพี่กันน้ำหนักไม่ได้ลดขนาดนี้นะคะเพื่อน เมื่อก่อน ผอมมากเกินไป พี่กันต้องกินให้อ้วน เพราะพี่กันผอมน้ำหนักแล้วพี่กันไม่ค่อยกินกาแฟเท่าไหร่นะคะเพื่อนมาช่วงนี้กินกาแฟนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่ากินกาแฟดำมันมีประโยชน์นะคะ ก็ ผอมมากเกินไป พี่กันต้องกินให้อ้วน เพราะพี่กันผอมน้ำหนัก สวัสดีค่ะวันนี้ วันอาทิตย์สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่กันไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่เราก็กินปกติของเรานะคะ แต่พี่กันไม่ได้อ้วนนะคะแต่พี่กันเวลาเดียวกัน แล้วเราจะโตไปด้วยกันค่ะ มาค่ะกินกาแฟคลิปนี้พี่กันก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของพี่กันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ วันอาทิตย์สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน น้ำหนักมันลดไปเองนะคะเพื่อนๆ น้ำหนักแต่ลดไปเอง มาค่ะกินกาแฟ น้ำตาลนะคะบางคนนะคะแต่ของพี่กันถ้าไม่ใส่น้ำตาลพี่กันกินไม่ได้นะคะต้องใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่ามันจะมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเวลาเดียวกัน แล้วเราจะโตไปด้วยกันค่ะ แล้วพี่กันไม่ค่อยกินกาแฟเท่าไหร่นะคะเพื่อนมาช่วงนี้กินกาแฟนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่ากินกาแฟดำมันมีประโยชน์นะคะ ก็เลย ที่กินกาแฟเพราะว่า มันหิวดูโคด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะบ๊ายบาย คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในและพี่กันไม่ค่อยกินกาแฟเท่าไหร่นะคะเพื่อนมาช่วงนี้กินกาแฟนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่ากินกาแฟดำมันมีประโยชน์นะคะ ก็ สวัสดีค่ะวันนี้ วันอาทิตย์สวัสดีตอน